ก็พอตัวเต็มออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยก็ทำให้โกโจของเราเนี่ยดูโชคดีไปเลยนะครับที่ตัวของเขานั้นเนี่ยไม่โดนท่าไม้ตายขั้นสูงสุดนะครับของเรียวเมงสุคุนะเนี่ยจัดการเขาในตอนนั้นนั่นเองนะครับผมแต่จะบอกว่าโกโจโชคดีก็ไม่ได้ใช่ไหมเนื่องจากตัวของโกโจเองเนี่ยก็มีความสามารถพอที่จะทำให้ตัวของสุคุนะไม่สามารถที่จะใช้ท่านี้ออกมาได้ด้วยนะครับแต่จะเป็นยังไงถ้าใครเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูตัวเต็มแล้วมาฟังเนี่ยอาจจะงงๆนะครับก็ไปหาดูตัวเต็มตามช่อง YouTube ของพวกพี่ๆนะครับที่เขาได้ทำตัวเต็มลงไปแล้วเนาะถ้าใครขี้เกียจอ่านเนี่ยก็ไปดูพี่ๆเขาอธิบายได้นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันในคลิปของเราในวันนี้นะครับส่วนใครอยากอ่านก็แอปที่เดิมเลยนั่นก็คือแอปมังงะพัดนั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยเปิดช่องให้ถึงสองทางเลยนะครับแล้วแต่ใครสะดวกเนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยเลยดีกว่าต้องบอกว่าในตอนนี้มีการเปิดเผยหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในกรณีของโชโซโทโดอะไรแบบนี้นะครับรวมถึงตัวสุคุนะด้วยซึ่งในตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโปรแกรมหลักๆหรือว่าหัวข้อหลักๆเนี่ยก็จะมีโทโดโชโซและก็สุคุนะนั่นเองนะครับผมที่มีการเปิดเผยออกมาในตอนนี้นะครับแต่เราเคยทำเกี่ยวโทโดไปแล้วใช่ไหมในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเกี่ยวกับสุคุนะนะครับผมในเรื่องของพลังขั้นสุดยอดของเขาที่ต้องบอกว่าโกโจเองเนี่ยคือมีความสามารถด้วยที่ทำให้ตัวของสุคุนะไม่สามารถใช้พลังนี้ได้รวมถึงโชคดีด้วยที่สุคุนะเนี่ยมันไม่ได้ใช้พลังนี้ออกมานะครับผมก็พลังนั้นเนี่ยก็คือฟูกะอย่างที่หลายๆคนเนี่ยได้ดูมาเลยนะครับผมที่มีการเปิดตัวมาในตอนนี้เนาะซึ่งมีการอธิบายว่าหลังจากผ่านขั้นตอนการเตรียมการอันประกอบไปด้วยการฟันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใครแล้วก็ฮาจินะครับผมก็ได้เวลาประตูของฟูกะเนี่ยจะถูกเปิดออกเป็นครั้งแรกนะครับผมต้องบอกว่าเปลวไฟของฟูกะนั้นเนี่ยหรือว่าในมังงะพัดเนี่ยเขาจะเรียกว่าเปลวไฟของเตาผลาญนั่นเองนะครับผมก็แล้วแต่ใครถนัดเรียกเนาะแต่ผมถนัดฟูกะขออนุญาตใช้ฟูกะก็แล้วกันนะครับก็อย่างที่เราบอกไปเลยว่าเปลวไฟของฟูกะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเฉื่อยนะครับอีกทั้งขอบเขตอานุภาพนะครับยังแคบอีกด้วยนะครับเมื่อเทียบกับสัดส่วนของเปลวไฟหรือว่ากำลังไฟนั่นเองนะครับสุคุนะเนี่ยจึงได้สร้างพันธสัญญาอีกแล้วนะครับคือสุคุนะเนี่ยแม่งเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สร้างพันธสัญญาเก่งมากๆนะครับเอะอะแม่งสร้างอย่างไอการฟันผ่าโลกเห็นนะมันก็สร้างมานะครับในตอนที่สู้โกโจเหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยมันก็สร้างพันธะกับตัวเองนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวนั่นเองนะครับผมซึ่งนั่นก็คือห้ามใช้ไอเตาผลาญหรือว่าไอฟูกะนี้ในการต่อสู้แบบหนึ่งต่อกลุ่มนั่นเองนะครับยกเว้นอยู่ระหว่างการกลางอาณาเขตนะครับซึ่งหน้าตรงนี้จะขยายให้กับพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆน้องๆที่อ่านเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะ หมายถึงว่าถ้าสุคุนะโดนลุมเนี่ยจะใช้พลังนี้ไม่ได้นะครับซึ่งก็เข้าทางพวกพระเอกที่ส่งคนมาลุมอยู่เรื่อยๆเนาะแต่ถ้ากลางอาณาเขตเนี่ยก็ไม่แน่นั่นเองนะครับผมซึ่งพันธะนี้เนี่ยมีส่วนช่วยขยายอาคมของอาณาเขตนะครับผมอารามส่งซ่อนมานั่นเองรวมถึงเจือพลังเวทนะครับผมประเภทสร้างแรงระเบิดระดับเดียวกับตัวของเตาผานนะครับหรือว่าฟูกัดเนี่ยลงในสสารที่ถูกแปรเปลี่ยนให้กลายเป็นฝุ่นนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ผมเองก็ยังงงๆอยู่นะถ้าใครแบบว่าพอเข้าใจในส่วนที่มันอธิบายตรงนี้บอกผมทีนะครับผมจะได้เข้าใจเหมือนกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะไม่ใช่ว่าผมมาทำคอนเทนต์แล้วผมจะเก่งไปซะทุกอย่างนะต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับผมไม่ได้ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วแล้วก็ไม่ได้เก่งไปกว่าใครนะครับก็เด็กคนนึงแล้วก็คนทำคอนเทนต์คนนึงเนี่ยแหละไม่ได้แบบว่าเทพไปกว่าใครเนาะก็แลกเปลี่ยนกันนะครับผมในเรื่องของความรู้ก็แล้วกันแต่ถ้าจะถามผมว่าณตอนนี้คือพี่เข้าใจในรูปแบบไหนน้องเข้าใจในรูปแบบไหนนะครับผมขออธิบายไปทีละแบบว่าหัวข้อหัวข้อเลยก็แล้วกันนะครับสิ่งที่เข้าใจในตอนนี้เนี่ยคือไอ้พันธะเนี้ยมันช่วยในเรื่องของการขยายอาณาเขตนะครับคือปกติเนี่ยอาณาเขตมันอาจจะไม่ได้ดูใหญ่อะไรเหมือนของสุคุนะใช่ไหมการที่ทำพันธะนี้เนี่ยเลยทำให้อาณาเขตของสุคุนะเนี่ยใหญ่นะครับรวมถึงมีการเอาพลังเวทของไอพลังของฟูกะเนี่ยที่มันเป็นแบบประเภทแรงระเบิดนะครับผมอยู่ในระดับเดียวฟูกะเลยนะลงมาใส่ในพวกไอเศษฝุ่นนะครับที่โดนการฟันหรือว่าการเฉือนในอาณาเขตนะครับผมให้เกิดแรงระเบิดนั่นเองนะครับและนอกจากนี้การที่ทำพันธะแบบนี้เนี่ยยังช่วยให้สุคุนะเลือกรูปแบบนะครับผมของอาณาเขตได้ชั่วคราวคือการควบคุมการเข้าออกนะครับของทุกสรรพสิ่งซึ่งตรงนี้ในความเข้าใจของผมนั่นก็คืออาณาเขตแบบเปิดนั่นเองนะครับอย่างที่เรารู้กันดีว่าอาณาเขตของสุคุนะเนี่ยมันไม่มีการที่ว่าจะใช้นะครับผมทางด้านบาเรียเนี่ยมาปิดอาณาเขตใช่ไหมคือไม่ว่าจะเป็นตึกนะครับหรือว่าเป็นคนธรรมดานะครับก็อยู่ในอาณาเขตเขาได้หมดเลยซึ่งอาณาเขตเขาเนี่ยจะมีไอศาลเจ้าของเขาเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็จะขยายไปถึงสองร้อยเมตรนะครับผมเพื่อที่จะสร้างเป็นอาณาเขตแบบเปิดนั่นเองนะครับสิ่งที่ผมเข้าใจนะก็ตามที่เขาเขียนเลยว่าเขาเขตแดนชั่วคราวเนี่ยควบคุมการเข้าออกของทุกสรรพสิ่งนะครับผมซึ่งไม่จำกัดอยู่กับกลุ่มสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ปิดล็อกนะครับหรือไม่ปิดอาณาเขตนั่นเองนะครับแถมอานุภาพพุ่งเป้าหรือว่าการโจมตีที่แน่นอนเนี่ยก็ไม่ได้ผ่อนลงนะครับคือแบบว่ายังส่งกำลังได้เหมือนกับอาณาเขตทั่วๆไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือผลที่ตามมาหลังจากที่ทำพันธสัญญากับไอฟูกะนี้นั่นเองซึ่งเราก็จะเห็นในเหตุการณ์ชิปุย่าที่เขาเจอกับมโหรากานั่นแหละครับมันก็จะเห็นว่าหลังจากที่อาณาเขตสำแดงไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดแรงระเบิดอย่างที่สุคุนะเขาได้อธิบายว่าเจือพลังเวทเนี่ยลงไปในเศษฝุ่นนะครับที่ถูกฟันจนเละใช่ไหมให้เกิดแรงระเบิดนั่นเองนะครับรวมถึงในอาณาเขตนี้ถ้าใครเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับผมที่มีพลังเวทเนี่ยเป้าหมายหรือว่าการโจมตีที่แน่นอนเนี่ยจะโดนในรูปแบบฮาจินะครับส่วนถ้าไม่มีพลังเวทก็จะโดนในรูปแบบไคนั่นเองนะครับนี่ก็คือ ทั้งหมดที่ได้มาหลังจากที่ทำพันธสัญญา พออุราอุเมะเห็นสุคุนะเริ่มใช้ฟูกะเนี่ยก็พร้อมที่จะพูดออกมานะครับว่าพวกข้าเนี่ยเป็นฝ่ายชนะแล้วฮาคาริคุงและหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการอธิบายต่อแล้วว่าฝุ่นที่กลายเป็นสภาพนะครับเสมือนระเบิดสุญญากาศเปลวพุ่งไปทั่วทุกซอกทุกมุมนะครับผมของบริเวณรอบๆหรือว่าอาณาเขตนะครับการลุกไหม้ซึ่งนำไปสู่แรงระเบิดนะครับอันเกิดจากความร้อนของฟูกะนะครับผมรวมถึงความร้อนสูงแบบฉับพลันนะครับแล้วก็ขึ้นกระแทกแรงบีบอัดแรงดันสูงนะครับผมที่แบบยิ่งใหญ่เลยนะครับล้วนเป็นตัวการทำให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายในอาณาเขตนะครับถึงแก่ความตายและนี่ถือว่าเป็นไม้ตายนะครับผมขั้นสุดยอดของราชาวิญญาณคำสาปท่านสุคุนะของฉันยังไงล่ะที่จัดการมโหรากาได้อยู่หมัดในการโจมตีในเหตุการณ์ที่ชิปุย่านั่นเองนะครับและส่วนสาเหตุที่ตัวของฟูกะไม่ได้ถูกออกมาใช้หรือว่าถูกผนึกในช่วงที่ต่อสู้กับโกโจซาโตรุนั้นเนี่ยเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนะครับผมของอาคมเขตแดนหรือว่าของอาณาเขตนะครับซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่สุคุนะเดี๋ยวเปลี่ยนเข้าเดี๋ยวเปลี่ยนออกนะครับผมอีกทั้งเนี่ยยังบีบขอบเขตของอานุภาพนะครับผมอย่างต่อเนื่องนะครับจนไม้ตายนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะสำแดงนะครับผมได้อย่างเต็มกำลังอานุภาพนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็คือการอธิบายของตัวของอุราอุเมะนะครับที่เขาอธิบายถึงฟูกะที่สุคุนะเนี่ยถือว่าเป็นพลังขั้นสุดยอดนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอเปิดเผยมาอย่างเงี้ยก็ทำให้หลายคนนะครับหรือว่าพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับผมที่ค่อนข้างที่จะวิเคราะห์ได้แม่นนะครับว่าเออตัวของสุคุนะเนี่ยอาจจะมีพลังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำครัวนะครับหรือว่าทำกับข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอิงจากการที่เขาเนี่ยเป็นเด็กอดอยากมาตั้งแต่ในท้องเลยนะยอมแดกพี่น้องนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ชีวิตอยู่รอดนะครับนี่เนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่าอ่ะการที่จะใช้ฟูกะได้นะครับก็ต้องทำการตัดผ่านะครับผมก็เหมือนเราทำอาหารแหละก่อนที่จะผัดเราก็ต้องเตรียมของใช่ไหมฟันปลาฟันหมูอะไรอย่างเงี้ยหรือเฉือนหมูเฉือนปลานะครับให้เป็นแบบว่าตามที่เราอยากจะทำก่อนหรือว่าตามเมนูนั้นๆนะครับแล้วค่อยเปิดไฟแล้วก็เออเอาลงไปผัดเอาลงไปทอดอะไรก็ว่ากันไปก็ตามนั้นเลยนะครับคือสุคุนะเนี่ยแม่งก็คืออาคมที่ทำอาหารหรือว่าอาคมในห้องครัวดีๆนั่นเองนะครับผมและรวมถึงว่าการที่ตัวของโกโจโชคดีแล้วก็รวมถึงความสามารถของเขาที่ทำให้เขาไม่โดนฟูกะเนี่ยเราต้องบอกว่าฟูกะของสุคุนะถ้าใช้แบบเต็มกำลังเนี่ยรอดยากเหมือนกันนะครับผมแต่เนื่องด้วยโกโจเนี่ยก็อาจจะโชคดีด้วยนะครับผมที่สามารถทำให้สุคุนะไม่สามารถใช้ฟูกะได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าโกโจทำยังไงใช่ไหมถ้าเราไปย้อนดูดีๆนะครับเราเห็นว่าอาณาเขตโกโจสุคุนะปะทะกันบ่อยนะครับผมจนในตอนแรกเลยนะการปะทะกันครั้งแรกเนี่ยโกโจแพ้ใช่ไหมเพราะว่าพอขยายอาณาเขตเนี่ยจริงๆโกโจเนี่ยจะชนะแต่อาณาเขตของสุคุนะมันเป็นแบบเปิดไงพอเป็นแบบเปิดปุ๊บก็เลยทำให้การโจมตีเนี่ยโจมตีจากด้านนอกนะครับโกโจเลยพังพอพังตอนนี้เสร็จโกโจเนี่ยเพิ่มความแข็งจากด้านนอกนะครับผมเลยทำให้ตัวของสุคุนะต้องหดขนาดนะครับของอาณาเขตลงมา พอหดขนาดอาณาเขตลงมาก็เน้นไปโจมตีที่ด้านนอกใช่ไหมขนาดของอาณาเขตนะครับมันก็จะทำให้สิ่งที่โดนฟันนะครับหรือว่าสิ่งที่เป็นฝุ่นเนี่ยน้อยลงนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นเลยนะครับว่าโกโจเนี่ยหดขนาดของอาณาเขตเนี่ยถึงเท่ากับลูกบอลหรือว่าลูกบาสนะครับมันก็เลยทำให้สุคุนะที่อยากจะทำลายอาณาเขตเนี่ยคือไม่มีการโจมตีจากภายในละไปเน้นที่ภายนอกแทนนะครับแล้วก็หดขนาดของอาณาเขตตัวเองเนี่ยเล็กลงมานะครับผมเกือบที่จะเทียบเท่าโกโจเลยนะจากที่เขาบอกนะครับมันก็จะไปตรงกับประเด็นที่เขาพูดออกมาในตอนนี้พอดีเลยนะครับที่ว่าตัวของสุคุนะเองเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขของอาณาเขตซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับอีกทั้งยังบีบขอบเขตของอาณาเขตอย่างต่อเนื่องด้วยจนไม่สามารถที่จะสำแดงพลังอย่างเต็มประสิทธิภาพคือพูดง่ายๆว่าไอ้พลังเนี้ยมันต้องมีฝุ่นเยอะเว้ยพอฝุ่นเยอะมันเกิดแรงระเบิดเยอะคนมันก็จะตายเยอะแล้วก็แรงระเบิดมันก็จะเยอะใช่ไหมซึ่งเนี้ยพอขาดไอ้ปัจจัยตรงนี้ไปอ่ะไอ้สุคุนะเลยไม่ใช้ฟูกะออกมาในตอนสู้โกโจไงเพราะใช้ไปแม่งก็แบบเล็กๆน้อยๆนะครับโกโจรักษาได้อยู่แล้วประมาณนี้ก็แล้วกันเกี่ยวกับฟูกะหรือว่าพลังไฟของสุคุนะนะครับแล้วก็ใครสนใจพูดคุยเกี่ยวกับจุดอ่อนของบูรุโตะที่ณเวลานี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเทพเรียกพี่เลยนะครับผมก็มีอยู่ที่นี่แล้วอย่าลืมกดเข้าไปพูดคุยกันแล้วกัน